เวลาที่ถูกต้อง จะสร้างความสำเร็จ ให้ท่านเป็นเศรษฐี ขับเคลื่อนและยกระดับจังหวัดฉะเชิงเทรา ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ ภายใต้บริบทเมืองที่อยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC
นั่นคือคำกล่าวของนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่แปดริ้วจะประกาศการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ ภายใต้กรอบ EEC ที่รัฐบาลทุ่มลงทุนนับแสนล้านบาท เพื่อส่งเสริมให้แปดริ้วเป็นเมืองแห่งการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน ทั้งการวางแผนด้านการคมนาคม รถไฟฟ้า รถไฟทางคู่ และสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมาย คำว่า Smart City ไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองที่หรูหราหมาเห่านะคะ แต่เป็นเมืองที่พร้อมจะรองรับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้แนวคิด การพัฒนาเมืองน่าอยู่ ประชาชนอยู่ดีมีสุข ผ่านการลงนามความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในงานแปดริ้ว Innovation Week ซึ่งเอกชนลงขันกันจัดให้มีขึ้น ระหว่างวันที่ 2-4 เมษายน 2564 ที่ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ แปดริ้วได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำ ดูท่านผู้ว่าของเราสิคะ ธรรมดาซะที่ไหน นั่งเรือบรือมาจากบ้าน เพื่อมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ และที่ปลื้มปิ่มอิ่มเอมมากกว่าใคร ก็คือดร.ภาสกรประถมบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล บอกว่าชื่นชมผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเข้มแข็งมาก ประกอบกับมีเอกชนที่พร้อมสนับสนุนเต็มที่ จึงเคลื่อนตัวได้ไวค่ะ
ก็วันนี้น่าภูมิใจแทนคนฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับ เพราะว่าคึกคักมาก ท่านผู้ว่าเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะครับผมว่า เรื่องของการมีพันธมิตรที่ดีเนี่ยทำให้งานได้สำเร็จไปได้ด้วยเร็วนะครับ ก็ทางหน่วยงานของฟีฟ่าเราก็ยินดี
แปดริ้วเป็นเมืองแห่งอนาคตและการลงทุน แวะมาหาคำตอบการเป็นเมืองสมาร์ทซิตี้ได้ ในงานแปดริ้ว Innovation Week 2-4 เมษายน 2564 ที่ริมแม่น้ำบางปะกง มีทั้งการออกร้านนิทรรศการ อาหารการกินเพียบจ้า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.